พี่หมูช่วยหนูด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่หมูคะ
ครับ
พ่อหนูมีชู้อะ
พ่อหมูมีชู้
ทำยังไงได้บ้างคะ
มีชู้เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิข้อเท็จจริง
ก็คือพ่อแอบมีกิ๊กนอกใจแม่อย่างเงี้ยค่ะ
ไปแอบมีกิ๊กนอกใจ
ค่ะ
แล้วเราจับได้ยังไงครับ
หนูไปเจอค่ะหนูเจอพ่อไปรับพาผู้หญิงไปกินข้าวค่ะ
ไปเจอที่ไหน ไปทากินข้าว ไปเจอบ่อยไหม
อืมเท่าที่หนูไปติดตามเขาอะค่ะก็ไปบ่อยนะคะ
มีการติดตามด้วยไปติดตามไปเจอที่ไหนอีกอะนอกจากที่กินข้าว
ใช่ค่ะ ก็ เจอตามโรงแรมค่ะ
ไปเจอในโรงแรมอีกโอ้โหเป็นนักสืบแล้วครับโอ้โหแล้วเป็นยังไงครับไปเจอ
ใช่ค่ะ ก็เสียใจค่ะ
เสียใจทีนี้ก็เลยมาปรึกษา
ไม่รู้จะทำยังไงใช่ค่ะ
นะครับก็ น่าจะถามเรื่องว่าจะฟ้องชู้จะทำยังไงใช่ไหมครับก็
ใช่ค่ะ
จริงๆเรื่องของการฟ้องชู้นี่นะครับมันเป็นเรื่อง ทางกฎหมายเนี่ยเขาระบุในเรื่องของเหตุหย่านะครับสามีหรือภรรยายกย่องหญิงหรือชายอื่นเยี่ยงภรรยานะครับลักษณะตรงนี้สามารถฟ้องหย่าได้มันอยู่ในกฎหมายของเรื่องการฟ้องหย่า พี่หมูแนะนำนะครับการที่ฟ้องหย่าเนี่ย มันต้องมีหลักฐานในการฟ้องด้วยนะครับมี3ข้อสำคัญเลยนะในการฟ้องหย่านะ1เราต้องมีหลักฐานที่แสดงว่าเขามีความสัมพันธ์ชู้สาวกันข้อที่2ต้องมีหลักฐานข้อความในมือถือหรือในอะไรก็ได้ที่มีลักษณะชู้กันและข้อ3เราต้องมีพยานบุคคลด้วยนะ เพื่อยืนยันว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันในส่วนนี้นะครับจากข้อเท็จจริงของหนูเนี่ยพี่หมูนะครับก็มองว่า1มีหลักฐานไหมพี่หมูว่าก็มองว่ามีหลักฐานก็คือที่เราไปเจอที่โรงแรมอันนี้แหละหลักฐานชั้นดีเคยดูหนังนะครับจับบ้านเล็กได้ไหมครับสมัยก่อนเนี่ยเขาจ้างนักสืบไปถ่ายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเพื่อให้มีหลักฐานตัวนี้ประกอบในการฟ้องร้องอันนี้สำคัญเลยหลักฐานการกินข้าวด้วยกันไปโรงแรมด้วยกัน2ต่อ2มีรูปถ่ายประกอบอันนี้สำคัญเลยนะครับใครจะฟ้องชู้เนี่ยต้องมีอันที่2ต้องมีลักษณะหาข้อมูลข้อความทาง Facebook นะครับหรือทางอะไรก็ได้นะครับที่เห็นว่าเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันอยู่สถานที่ใกล้เคียงกันอาจจะอยู่คนละมุมก็ไปที่อย่างไปเที่ยวสิงคโปร์ลงใน Facebook เห็นไหมครับข้อความพวกนี้มันใช้ประกอบในการฟ้องชู้ได้และที่สำคัญนะครับพยานบุคคลพวกที่ไปแอบถ่ายใช่ไหมไม่ใช่พยานบุคคลหมายถึงว่าไปพักโรงแรมใช่ไหมเราก็เอาเจ้าหน้าที่โรงแรมก็วิดีโอคนนั้นนะว่าเห็นนะชายหญิงคู่นั้นน่ะมาอยู่โรงแรมนี้ใช่ไหมหรือไปกินข้าวมีพยานบุคคลเจ้าของร้านอาหารว่าเนี่ยสองคนเนี่ยมากินข้าวทุกวันศุกร์เป็นประจำเลยในนี้คือพยานบุคคลซึ่ง เมื่อมีหลักฐานหรือพยานทั้ง 3 อย่างแล้วเนี่ยเราสามารถฟ้องร้องได้จากข้อเท็จจริงที่ทางหนูถามพี่หมูมาพี่หมูก็บอกว่าสามารถฟ้องได้เพราะหนึ่งมีพยานยืนยันเลยว่าเห็นไปเที่ยวด้วยกันมีข้อความติดต่อเชื่อมหากันและสุดท้ายก็คือพยานบุคคลที่จะต้องเอามานำสืบใน 3 สิ่งนี้ก็จะสามารถฟ้องชู้ได้แน่นอนครับถ้าจะฟ้องหรือจริงๆอ่ะก็ควรติดต่อนักกฎหมายหรือผู้เชี่ยวชาญดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในการฟ้องร้องก็อย่างเขาอาจจะมีนักสืบหรือมีอะไรบุคลากรพร้อมในการดำเนินการให้ครับ